สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่กับแชมป์สามร้อยครับวันนี้เราออกมา test รถ Chery วี ยี่สิบสาม นะครับต้องขอบคุณทาง Chery Thailand ด้วยนะที่ให้โอกาส 300 Garage ครับได้มาสัมผัสเจ้ารถ Chery วี ยี่สิบสาม ครับเป็นรุ่นที่ผมต้องการอยากจะสัมผัสอยากเป็นเจ้าของมันอยู่แล้วนะครับเราพามารีวิวเจ้ารถคันนี้ก่อนดีกว่าครับรถคันนี้นะฮะคือรถที่ผมชอบมากด้วยตัวถังนะครับ Boxy Design เป็นรูปกล่องนะครับซึ่งมันจะมีสามรุ่นด้วยกันนะครับจะมีรุ่นแรกนะครับคือรุ่นตัวเพนะครับเริ่มต้นขับสองนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Plus นะครับ Plus ขับสองซึ่งจะเหมือนกับตัวขับสองและขับสี่ option ทุกอย่างเหมือนกันหมดส่วนตัวขับสี่อยู่ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นรุ่น Peak นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือการดีไซน์มาเจอรถจริงเนี่ยสิ่งที่รถคันนี้ให้นะครับดูล้อแม็ก ล้อแม็กมาขอบยี่สิบเอ็ดนิ้วแล้วก็ดีไซน์ไฟหน้ามีความเป็นแบบไฟแบบรุ่นใหม่อ่ะ มีเป็นเรื่องของไฟโปรเจคเตอร์นะครับเรื่องของการดีไซน์ผมให้เต็มสิบเลยนะสำหรับสิบผมให้สิบค่อนข้างชอบการดีไซน์ของเจ้า Chery วี ยี่สิบสาม คันนี้นะครับสีเนี่ยมีให้เลือกนะครับวันนี้ที่เขามาโชว์ให้ดูเนี่ยมีสีบรอนซ์เงินนะครับสีเทาเขียวนะครับแล้วก็ตัวสีส้มนะครับเพิ่มเติมก็อาจจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของสีต่างๆออกไปนะครับสามารถเข้าไปดูในเรื่องของข้อมูลที่เว็บไซต์ของ Chery ได้เลยนะครับนี่มาดูภายในกัน สิ่งที่ผมชอบนะเปิดภายในมาภายในไม่มีคำว่ากองแกงครับถึงมันจะเป็นรถที่รถไฟฟ้าเนาะราคาหลักแสนไม่ถึงล้านแต่ให้อารมณ์ของรถที่มูลค่าหลักล้านพวก material ต่างๆอ่ะเป็นรถที่น่าใช้มากส่วนตัวผมบอกเลยว่าผมหลงรักนะในการที่เข้ามานั่งบนรถนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นจากตัว Chery นะครับวันนี้เรามา test drive เนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้คือเราได้รถในมูลค่าหลักแสนที่ไม่ถึงล้านแต่คุณภาพของมันเกินล้านขับขี่ดีนั่งดีชอบหมดทุกอย่างมาเรามาเดี๋ยวเราขออนุญาตทีมงานเข้ามาด้านในเลย ด้านในครับสิ่งที่เราเจอด้านแรกแล้วกันแดชบอร์ดแล้วกันด้านหน้าหรือว่าคอนโซลหน้าเนี่ยมีคำว่า born to play แล้วก็ material ต่างๆเนี่ยให้มันอารมณ์เหมือนกับหินลายหิน material เหมือนหินนะครับ เหมือนเขาเรียกนะเหมือนกำแพงบ้านอะที่ดูแบบมีความ luxury นะฮะตัวชิ้นงานต่างๆนะครับตัวโครเมียมที่ทำมาผมว่าทำออกมาได้ดีมันไม่ได้ก๋องแก๋งเลยรถไม่ได้ดูก๋องแก๋งเลยครับรวมไปถึง material ต่างๆอย่างพวกนี้เป็นสแตนเลสปรับแอร์ปรับโหมดได้ทุกอย่างแบบดูดิภาพ entertainment ต่างๆเขาแบบเจ๋งอะมีสงมีเสียงหน้าจอทุกอย่างครบมันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับการนั่งการขับขี่ครับผมบอกเลยว่านั่งสบายขับขี่ดีทัศนวิสัยดีนะครับขับขี่เนี่ยผมขับรถทรงนี้มาหลายรุ่นเนาะไม่ว่าจะเป็นจิมมี่เอยหรือว่าแท้งสามร้อยรวมไปถึง G-Class Land Rover นะครับเบนเทก้าต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าเทียบ segment แล้วจ่ายเงินในมูลค่าแบบนี้สำหรับผมรับได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาในเรื่องของการจ่าย spend เงินออกไปนะฮะเบาะหนังลวดลายของเบาะหนังสวยดูดีนะครับสามารถเอาไปแต่งต่อได้อย่างคนหลายๆคนอาจจะเอาเอาตรงนี้ไปแต่งในเรื่องของใส่กิมมิคต่างๆเป็นผ้าลายสก๊อตนะเท่ๆนะครับด้านหลังสวยๆแล้วก็ในส่วนของเบาะหน้าเนี่ยมีในเรื่องของแท่นวางโทรศัพท์มีเก็บของนะครับแล้วก็รวมถึงที่วางแก้วนะฮะ ในเรื่องของตรงนี้ เพิ่มปริมาตรในการเก็บของหรือการนั่งเนี่ยไม่อึดอัดด้วยไม่มีตัวคอนโซลกลางนะครับอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับนี่ครับนี่เขาใส่ใจในเรื่องของวางถุงด้วย ถุงเก็บของถุงอะไรต่างๆนะครับแต่มันไม่มีเก๊เก็บของนะเขาให้มาเก็บตรงนี้เอาแล้วกันนะครับเก็บตรงนี้เอามีตัวของ ยู เอส บี Type C มีครบหมดเลยนะฮะคันนี้ให้คุณครบหมด วางของได้ส่วนตัวชอบมาก ส่วนตัวชอบจริงๆนะฮะสำหรับเจ้า วี สองสาม นะครับอ่ะไปต่อด้านหลังกันดีกว่าด้านหลังครับขึ้นไปนั่งแล้วสบายสิ่งที่ผมนั่งคือเลยว่าเบาะแม่งนุ่มนุ่มแล้วก็กว้างทัศนวิสัยดี material ต่างๆเนี่ยผมดูว่ามันมันมีอารมณ์คล้ายรถจี๊ปอย่างรุ่นพี่นะครับรถจี๊ปนะทำออกมาดีครับทำให้เราลืมภาพลักษณ์ของรถจีนในรุ่นสมัยก่อนได้เนาะค่อนข้างที่จะออกแบบมามีกิมมิคแล้วดูดีแล้วก็สวยนะตัวปรับแอร์ต่างๆเป็นสีเหลืองนะครับตัว material ต่างๆฟงไฟเนี่ยมีความเป็นแบบ luxury ด้วยถึงแม้มันจะเป็นรถแบบดุดันนะแต่มีความ luxury นะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าอ่ะในส่วนของด้านหลังครับนี่มีพวกโลโก้ต่างๆสวยนะกล่องกล่องกล้องถอยนะครับครบหมดไว้ของ ครบนะครับมีเท่นชงเท่นชาร์จครบหมดนะครับอ่าผมมองว่าเฮ้ยคุ้มคุ้มสำหรับคนที่กำลังหารถไฟฟ้าที่มี character นะครับรถนี้ตอบโจทย์นะสำหรับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในเรื่องของตัว ขับสองหน่อยดีกว่าเขาบอกว่ารุ่นขับสองที่เป็นตัวท็อปจะเหมือนขับสี่ทุกอย่างแต่ต่างกันแค่ขับสองกับขับสี่ส่วนตัวผมครับผมชอบล้อขับสองนะล้อขับสองมีสไตล์มากนะครับ เป็นไงล้อตันๆนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบเก้าเขาบอกว่าจะนิ่มขึ้นมาหน่อยเอามาดูในภายในครับเหมือนกันเลยเหมือนทุกอย่างนะครับใกล้เคียงนะฮะเขาบอกว่าถ้าตัวตัวเพเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของรายละเอียดที่แตกต่างออกไปเช่นในเรื่องของ cruise control ที่ไม่มีกล้องตัดสามร้อยหกสิบองศาออกไปนะครับก็ลองไปหาข้อมูลได้แต่สำหรับผมครับผมชอบนี่ไม่ขับสี่หรือขับสองเนี่ยผมชอบชอบสีนี้ด้วยนะนะฮะอ่ะไปเราไปกันต่อเราไปดูรถที่มันแต่งแล้วดีกว่า เรามาถึงในตัวที่มันมีชุดแต่งนะหลายๆคนเนี่ยจะเห็นแบรนด์รถจากจีนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของติดตั้งชุดแต่งนะครับคันนี้เอามาจอดโชว์เหมือนกันสำหรับรถที่มีชุดแต่งนะครับนี่ชุดแต่ง Neo Armor ครับมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยด้านบนเนาะเป็นไฟสปอตไลท์คล้ายๆทรงเบอร์ G-Class นะครับฝากระโปรงมีการ add-on ด้านข้างมีการ add-on นะครับดูดิด้านหลังมีการ add-on โป่งนะครับอันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่งมาครบหมดแล้วนะครับจริงๆแล้วรถมันสามารถจัดทรงลงล้อได้สวยๆเลยนะวิงหลงวิงหลังอะไรเงี้ยมีให้คุณเลือกเยอะนะครับของแต่งที่จีนเนี่ยเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวอาจจะไปรบกวนคุณคุณบางซานะแทงแลบให้จัดการแต่งให้หน่อยแล้วกันถ้าเราได้รถไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งดีกว่าที่เขามาเปิดตัวในงานนี้เหมือนกันนะครับเป็นตัว Chery Tiggo แปด Tiggo แปดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เราไปอยู่กับรถอีกรุ่นหนึ่งครับที่วันนี้เราได้มาลองเขาบอกว่าเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยครับกับ Chery Tiggo แปดนะครับวันนี้มาให้ลองเลยขับตัวขับสองนะครับซึ่งราคายังไม่รู้แต่คันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าล้วนนะเป็น พี เอช อี วี นะฮะซึ่งเป็นรถหนึ่งที่เป็นพลังงานทางเลือกที่น่าสนใจหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่กันวันนี้วันนี้ทาง Chery ครับเตรียมรถ Tiggo แปดให้กับเราได้ลอง test นะครับแล้วก็ตัว วี สองสาม ให้ลอง test นะครับถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คันด้วยกันครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้างานไปด้วยนะครับเขาจะเล่าในเรื่องของรายละเอียดตัวรถแต่ละรุ่นว่าเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วก็ไปลอง test drive กันนะเดี๋ยวเราไป test drive กันเลยดีกว่าครับเข้ามาลองรถอีกรุ่นหนึ่งครับเป็น Chery Tiggo แปดนะครับเดี๋ยวมาลองขับดูว่าเป็นไงเดี๋ยวเราจะไปลองขับในสถานที่ที่เขาเตรียมไว้มีในเรื่องของศาลาล่มหรือว่าต่างๆสภาพสถานการณ์ที่เราขับรถจริงนะพี่ออฟขับให้ผมนั่งเรียบร้อยนะครับพี่ออฟบอกว่าเฮ้ยขับดีเมื่อกี้ก็นั่งแล้วเราก็โอเคครับแต่ตอนนี้เราเข้าเกียร์ไงก่อน
เหยียบเบรกค่ะ เกียร์อยู่ฝั่งโน้น
ไอ้ผมเป็นคนเชื่อฟัง
<laughs> จุดสตาร์ทได้เลยค่ะ
เป็นคนขับรถไม่เป็นทันที พอเจอเนเป็นสาวๆเลยสวยขับไม่เป็นทันที
จอดรอก่อนนะคะ
นะครับผมผมรอได้ผมรอได้นานเลย ผมรอได้นานเลยครับ
เดี๋ยวด้านหน้าจะให้ลองความเร็วขอไม่เกิน เจ็ดสิบ นะคะ แต่ว่าเราสามารถขับไปตามโค้ง จำลองสถานการณ์บนรถจริงบนถนนจริงนะคะ
ครับ
ว่าเวลาขับแล้วเนี่ย handling ก็เป็นยังไงบ้างนะคะถ้า
ขับไม่ถึงก็ได้ใช่ป่ะคือเราอยากใช้ช่วงเวลานี้ให้เยอะที่สุดพี่
ยี่สิบ ก็ได้ค่ะ เชิญค่ะ
แต่มันก็ยังดังอยู่นะ มันยังมีความเสียงดังอยู่
เสียง
เนี่ยพี่เสียงดัง
ว่าเร่งอะเวลาเร่ง
ใช่
แล้วกดปุ๊บเสียงก็จะมา
แต่ แต่มีวิธีแก้พี่เขาทำเครื่องเสียงมาดี ให้เปิดเครื่องเสียงเอา
โอเคค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ชะลอนะคะ ข้างหน้าจะเป็น
อ่า
double lane change นะคะ เข้าซ้ายก่อนนะคะ ขอความเร็วสักประมาณ ห้าสิบ ค่ะ โอเคค่ะ ซ้ายค่ะ ขวาค่ะ แล้วก็ตรงได้เลย โอเค ตรงนี้ชะลอนะคะ
เป็นไงบ้าง มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ว่ารถมันพวกเสียงต่างๆมันเก็บได้ดีนะ
ตีวงนิดนึงค่ะ แล้วก็ยูเทิร์น
อัตราเร่งดี ขับขี่มีเสียงให้หายง่วง นิดหน่อยเวลาตอนที่มอเตอร์มันทำงาน
เดี๋ยวจะรอจุดสตาร์ทนะคะ แรกจะเป็น speed trap นะคะ จำลองเหมือนเวลาเราลงหลุมนะคะ หรือว่าพื้นเป็นเนินนะคะ ความเร็วที่ใช้ประมาณ ยี่สิบ ได้ค่ะ
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ข้างหน้าเราจะเป็น lane change นะคะ ไปทางขวา
ครับ
ความเร็วประมาณ ห้าสิบ ได้ค่ะ โอเค กลับมาซ้ายนะคะ ตรงนี้ โอเค ข้างหน้าเป็น slalom นะคะ speed ประมาณ ห้าสิบ นะคะ
ครับ
ขวานี้นะคะ โอเค speed trap อีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็จะวนรอบวงเวียนกลับสู่จุดสตาร์ทอีกรอบนึง รอบต่อไปสามารถเปลี่ยนโหมดลองได้นะคะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถที่เราอยากขับมากนะครับรุ่น วี สองสาม นะครับอันนี้ขับสองไหมครับพี่
ขับสองค่ะ
ขับสองนะครับก็ขึ้นมาแล้วรู้สึก happy นะ ทัศนวิสัยดีเหมือน G Class
เชิญได้เลยค่ะ
นะครับ ก็ชูดีนะอัตราเร่งดีกับตัวรถที่ทรงแบบ สี่เหลี่ยมๆอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเวลาที่ขับใน ทางยาวๆอ่ะมันจะมีแบบลมต้านเหมือนพวกรถที่ทรงกล่องแบบนี้หรือเปล่าถามพี่หน่อยเวลาขับตัวขับสองกับขับสี่ต่างกันเยอะไหมครับเวลาการขับขี่
ก็ต่างค่ะ ก็คือตัวมันต่างกันเรื่องเอ่ออัตราเร่งอัตราบิดอยู่แล้ว การออกตัวก็คือมันก็จะมีความเอ่อสนุกมากขึ้นสำหรับขับสี่ค่ะ
ครับ
แต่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 เดี๋ยวจะได้ทดสอบเองอยู่แล้วอ่าค่ะ
อ๋อได้ครับ
กับสี่เป็นมันเป็น real time เลยเหรอ
จะได้เปรียบเทียบเองเลย เอ่อขับสี่เดี๋ยวสอบถามอาจารย์เบิร์ดแล้วกันค่ะ
อันนี้คือการ
อ่า
test drive แบบ
ถูกต้องค่ะ
คนที่ใช้งานอ่ะคนใช้งานถ้าแบบว่า performance เดี๋ยวต้องให้เขา test แล้วต้องโทรไปหาพี่ปอนพี่ปอนครับ ขอข้อเลื่อนหน่อยครับ
กระเด็นมาเลยเนี่ย
นี่เห็นไหม
กระเด็นมาแล้วเนี่ย
เลขดี
ตัวนี้จะเป็นตัวตัว plus นะคะ จะเป็นตัวท็อปของขับสอง
แต่เดี๋ยวให้พี่ให้พี่เขาลองขับดู
ได้
ว่าเป็นไง ให้ไปออฟ test ครับ จริง ๆ มันมี mood and tone ของตัว Tigger กับ Chery ตัว วี สอง สาม นะ
มันน้อยไป
มันมัน แตกต่างกัน
ค่ะไปเลย จะได้ทิ้งระยะจากคันหน้าให้ ให้ถูกต้องอ่ะ
ลงอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสอง ไม่มีมันก็ขึ้นกันนะ หน้าขับช้าด้วยนะผมว่า
หกสิบหกสิบหน่อยๆได้ครับ lane change หนึ่งจังหวะ
เขาตั้งกลวยดีมากเลยนะ ตั้งเค้กกันหมดเลยอ่ะดูดิกับดัก
อันนี้มันคนกระเด็นมา
โอ้ยมันหล่นมาเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวพอจบกลุ่มนี้ก็ค่อยตั้งไปรอนใหม่ครับ
นะครับ
วันนี้มีรอบสามโมงอีกเนาะ
มีอีกหนึ่งรอบใช่ครับ
แต่ขับดีกว่าพี่ขับดีกว่ารุ่นแรกที่เราลอง
ตัวตัวคันใหญ่ใช่ไหมครับ
Tigger อะพี่
อ่าที่ก้อยมันคันใหญ่
Tigger แปด
คมกว่าคมกว่า
อันนี้คงกว่าเยอะเลยครับอันนั้นเน้นเน้นสบายครับเน้นนั่งแบบสบายสบาย
ใช่ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวนะครับโอเค
เห็นไหมแค่บอก
ในมุมของคนนั่งหลังครับ ผมว่ารถมันนั่งสบายนะ
ไปนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับการขับขี่นะ
มาได้เลยครับ
คือนั่งสบายอัตราเร่ง ที่เวลา
เร่งดีกว่าเดิมไหมครับเดี๋ยวครับสอง
พุ่งปุ๊บ เนี่ยผมเบาะนิ่มเบาะนิ่ม หลังติดเบาะเลย
ขึ้นเร็ว
พี่ขับไม่เร็ว
อ่าสวัสดี
พี่ขับเฉยๆพี่ขับไม่เร็ว
กดยังไม่ได้อะไร
ร้อยร้อยสิบครับ
เออแป๊บเดียวกดนิดเดียวขึ้นแล้วเร็วมาก
อ่า เร็วอุ้ย
อ่าเดี๋ยว
นั่งหลังสบายกว้างใหญ่
เลนเชนขอความเร็วสักหกสิบครับ
ที่นั่งเหลือ
น่าใช้ชอบ
เหลือเยอะเลย
ขึ้นเร็วกว่าตัวสามสอง
ชอบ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 
เร็วกว่าเยอะเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่เร็วกว่าเยอะมากครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะไม่ได้อวยไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย
อ่าเดี๋ยวพี่เบานิดนึงครับ
วันนี้มา test รีวิวตามสไตล์แชมป์สามร้อยนะ ไม่ได้บอกว่าอันนี้
โอเคครับ
วิ่งเท่าไหร่ยังไง แต่ขับขี่แล้วชอบพวงมาลัยคมขับดี
เยี่ยมครับ
เป็นไงครับ ได้สาระกันไหมครับ อาจจะ test ได้ป่วนๆนะสไตล์ สามร้อย การาจนะครับ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากแต่ผมสรุปแบบนี้นะกัน สิ่งที่วันนี้ที่ผมมา test คือเรามีความคาดหวังอยากจะ test เจ้าตัวนี้ครับ Chery วี สอง สาม เพราะตัวเองเป็นคนที่ชอบรถทรงแบบนี้ไซส์แบบนี้นะครับ แล้วก็พอชอบมันมีความ first impression นะครับ แล้วก็ประทับใจ ตั้งแต่วันเห็นละเราเห็น body เนี้ยในตามสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับผมก็รู้สึกว่ารถรุ่นนี้สวยมาก และรถรุ่นนี้มาถึงไทยอ่ะผมอยากไปดูตัวจริงมากแต่ไม่มีโอกาสได้ไปดูเลย แต่วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับที่ผมมีโอกาสได้มาดูรถจริงนะครับซึ่งทาง Chery เชิญผมมาแล้วได้สัมผัสและลองขับ เรารู้สึกประทับใจครับเราเป็นคนขับรถทรงกล่องไซส์เนี้ยเรารู้สึกแบบว่ามันไม่ค่อยเสถียรในเรื่องของการที่เลี้ยวหรืออะไรเงี้ยมันมีการโยงแต่คันนี้ทำได้ดีพวงมาลัยคม เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้แล้วก็อัตราเร่งโคตรดีสำหรับผมนะครับในเรื่องของระยะทงระยะทางอะไรเงี้ยอาจจะต้องไป weight การใช้งานกับเราเองนะครับแล้วก็มีติดอย่างหนึ่งคือเขาล็อกในเรื่องของการขับขี่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเราอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าใช้ในประจำวันในเมืองก็ผมว่าโอเคนะก็ ในส่วนของตัว Tiggo แปด ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันที่ผมว่าก็น่าจะมาทำตลาดได้ดีอยู่ที่ราคา เพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวที่สามารถขับได้ทุกวันใช้ได้ทุกวันภายในนิ่งแต่แอบเสียงดังนิดนึงตอนที่เวลาเร่งเครื่องแต่มันจะหายลงไปถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันจริงๆเพราะเราได้เปิดเพลงฟังได้ใช้งานนะครับมันก็จะเบาลงนะครับก็สรุปง่ายๆแล้วกันวันนี้ผมค่อนข้างประทับใจสำหรับเจ้า Chery วี ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ขอบคุณทาง Chery ด้วยนะครับที่ ให้โอกาสช่อง สามร้อย Garage ได้มาสัมผัสรถรุ่นใหม่ของตัว Chery วี ยี่สิบสาม ครับขอบคุณจริงๆครับที่ให้โอกาสเราเนาะได้มา test drive ลองขับแบบจริงๆจังๆแล้วก็ขอบคุณทีมงาน instructor ด้วยนะที่คอยแนะนำคอยดูแลนะครับก็ฝากไปติดตามเขาด้วยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้channel YouTube ด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนเรื่องราคารอวันเขาเปิดตัวแล้วกันผมเองยังไม่รู้ราคานะครับถ้าวันเปิดตัวแล้วรู้ราคาก็มาแชร์กันหน่อยก็หรือคนที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงกับรถรุ่นนี้สามารถแชร์กันหน่อยนะกับราคาที่มันออกเปิดตัวแล้วเพราะเราจะ on คลิปนี้หลังจากวันที่มันราคาเปิดตัวแล้วนะครับพูดคุยกันหน่อยแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะต้องขอบคุณทุกคนด้วยวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ